สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต ความรู้สึกของเขากันนะคะ ที่เขานิ่งเฉย ที่เขานิ่ง เขาเงียบ เขาเฉย มันบ่งบอกถึงอะไร เขาต้องการอะไรหรอ ทำไมถึงเฉยแบบนั้น เขาจะ อยากเลิกกับเราเหรอ เขาไม่อยากไปต่อเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ที่เขานิ่งเฉย ที่เขาเงียบ นิ่งเฉย มันบ่งบอกถึงอะไร ทำไมเขาถึงนิ่ง ทำไมเขาถึงเงียบ ทำไมเขาถึงเฉย มันเป็นเพราะนิสัยของเขา หรือว่ามันเป็นเพราะเราสองคนไปกันไม่ได้ หรือมันหมดโปร อะไรทำนองนี้ อ่ะ มากันที่ธาตุแรก ธาตุลม เมถุนตุลกุมค่ะ เรามาดูซิว่าสถานการณ์ของคุณ อยู่ในสถานการณ์ไหน กัน นะจ๊ะ เรามาดูซิ มากันที่ธาตุแรก ธาตุลมนะจ๊ะ มา เรามาดูสถานการณ์รักของคุณ ในบางคนมีรักที่คลุมเครือได้ ดูได้ทุกทุกทุก ความสัมพันธ์นะคะ ดูได้ทุกๆความสัมพันธ์ <coughs> อืม เรามาดูสถานการณ์โดยรวมๆของคุณก่อน สถานการณ์โดยรวมๆของคุณ ชีวิตคุณเป็นอย่างไรบ้าง อืม ชีวิตโดยรวมๆก็ดูมีความสุขดีนะ มีความสุขตามอัตภาพค่ะ ดูท่าแล้ว <laughs> อ่ะ มีความรักอยู่ตรงนี้ โอเค ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ เป็นไพ่ของสิบถ้วยทีเดียวเลยนะ สิบถ้วยบ่งบอกถึงอะไร สิบถ้วยบ่งบอกถึงความสุขความสำเร็จ บางคนอาจจะได้สมาชิกใหม่ในครอบครัว บางคนอาจจะได้บุตรหลานที่บ้านมีข่าวดี เรื่องของความสำเร็จก็ได้ บางคนลูกเต้า บางคนมีลูกมีหลานสำเร็จการศึกษามีข่าวดีนะ หรือบางคนลูกเต้า อ่า บางคนบุตรหลานบริวารอาจจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย มีการเฉลิมฉลอง มีความสุขกับครอบครัวก็ได้ หรือว่ามีข่าวดีๆ ข่าวใหม่ๆสำหรับครอบครัว ทำให้คุณเกิดความรู้สึกยินดีปรีดา หรือว่า ตอนนี้ชีวิตของคุณอะลมโฟกัสกับครอบครัวนะ โฟกัสกับพ่อแม่พี่น้องก็ได้ บางคนอาจจะเป็น single mom single dad อยู่กับพ่อแม่พี่น้องแล้วมีความสุข หรือทำทุกอย่างคุณเองเป็นคนที่ ทำทุกอย่างอะไรก็ตามเพื่อครอบครัว ความสุข ความสมบูรณ์ เราอยากจะให้ครอบครัวเราเกิดความมั่นคง เราอยากให้ครอบครัวเรามีความสุข เราทำอะไรก็ได้ มัน มัน มันบ่งบอกถึงการญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องบุตรหลานบริวาร อารมณ์ประมาณนี้ การกินดีอยู่ดีอ่ะ ไพ่ของไพ่ใบเนี้ยเป็นสิบถ้วยเนี่ย การกินดีอยู่ดีมีความสุข ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่คนอื่นเขาย่ำแย่นะคะ คนอื่นเขาย่ำแย่ แต่คุณก็ยังจะมีความสุขได้กับครอบครัว แต่ มันมีสิ่งที่คุณหนักใจเกี่ยวกับครอบครัวคุณเองแหละ ภาระ ภาระ เช่นคุณเป็นคนดูแลครอบครัว คุณเป็นเสาหลัก เพราะฉะนั้นความสุขที่ ในครอบครัวก็มาจากเงินของคุณ มาจากการ support มาจากการดูแลของคุณเองนะจ๊ะเหนื่อย เหนื่อยหน่อยหนักหน่อย แต่ว่าคุณก็พร้อมที่จะทำ พร้อมที่จะทำ ให้มันดี มีความรู้สึกของอารมณ์ของคุณเนี่ยรอบๆตัวหรือตัวคุณเองอาจจะมีความเจ็บป่วย ปวดหัวตัวร้อนไม่สบายใจ ไม่สบายกาย รู้สึกหงุดหงิดอะไรอย่างนี้ก็มีบ้าง ช่วงนี้สุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายหน่อย บางคนเหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งใจ เราต้องอีกนานเท่าไหร่เราถึงจะ เราถึงจะหลุดพ้นจากตรงนี้ไป เมื่อไหร่หนอที่เราจะจะหมดภาระหมดหนี้หมดสินหมดภาระที่ต้องรับผิดชอบ อะไรแบบเนี้ย เรื่องราวหลากหลายที่อยู่ในชีวิตคุณนะตอนเนี้ย อืม คิดถึงในเรื่องของเงินน่ะ อารมณ์ของคุณคือจริงๆคุณก็ยังพอมีความมั่นคง Queen of Pentacles เนี่ยความมั่นคงคุณยังมีอยู่ การงานที่มีอยู่ก็ยังนั่งหนัก ยังต้องเหนื่อย ยังต้องเหนื่อยล้า ยังต้องทำนั่นแหละปัญหาและอุปสรรคมีให้คุณแก้ทุกๆวันในเรื่องของการทำงาน แต่คุณมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองจริงๆ มีไพ่ของอย่าจิตตก ไพ่บ่งบ่งบอกว่าการจิตตกมากๆจะดึงจะนำพาซึ่งพลังงานไม่ดีมาให้กับคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังเจอเหตุการณ์อะไรอยู่ อย่าจิตตก ให้พยายามมุ่งมั่นและรอคอยอย่างใจเย็นนะคะ รอคอยนิดนึง ถ้าลงทุนลงแรงแล้วมันเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่ได้ลงทุนไปแล้วต้องรอนานขนาดไหน บางคนลงทุนในหุ้นไปนะคะ ก็ต้องรอ รอผลกำไร รอให้หุ้นดีดกลับตัวขึ้นมา เออ รอลงทุนไปแล้วก็ยังต้องเฝ้ารอ รออยู่นั่น บางทีก็เกิดความทุกข์ เกิดความคิดที่วนเวียน เกิดความคิดที่เหมือนเราประดังประเดอยู่ในปัญหาต่างๆมากมายที่เราต้องเผชิญอยู่ณตอนนี้ มีความรู้สึกบางคนอยู่ในเงื่อนไขของภาระจำยอม ภาระจำใจ เออ แล้วก็ในสายงานของคุณเองเนี่ย คุณอาจจะมีคู่แข่งทางธุรกิจ คู่แข่งทางการทำงาน ที่มีคนที่มีศักยภาพเหนือกว่าคุณ อะไรอย่างเงี้ย คู่แข่งก็น่าสำคัญอยู่นะคะ อารมณ์ประมาณนั้น อืม แล้วก็เรื่องเงิน เรื่องเงินเป็นปัญหาหลักที่คุณนั่งเครียดอยู่ บางคนก็มีเงินแหละ แต่เงินมันไม่พอ เงินน่ะยังมีทุนมีรอน มีเงินจับจ่าย ในก้อนเงินที่มองเห็นมันมี เพียงแต่เงินที่จับจ่ายใช้สอย หรือภาระที่คุณแบกรับ มันยังอีกยาวไกล แล้วภาระที่แบกรับก็ค่อนข้างหนักหนา สาหัสสากรรจ์อยู่เหมือนกัน นะจ๊ะ นั่นแหละ อ่าช่วงนี้อารมณ์อ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเหมือนคุณต้องรับภาระหรือแบกภาระตรงส่วนเนี้ยไปอีกนานแต่นานเลยนะจากที่มองในไพ่ เหมือนสิ่งที่คุณคิดในใจสิ่งที่คุณกังวลอยู่มันเป็นภาระที่คุณไม่สามารถจะเอาออกไปได้ นะ แต่คุณก็สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ งานช่วงนี้เหนื่อยมากเลยนะงาน งานงานงานคู่แข่งคุณก็เยอะในถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับธุรกิจหรือการค้าอะไรก็ตามคู่แข่งก็ค่อนข้างเยอะงานทั้งหนักแล้วเหนื่อยแล้วก็ มันมันยังต้องทำอ่ะมันยังต้องทำทั้งหนักแล้วเหนื่อยถ้าเราไม่ทำมันก็จะแย่กว่าเดิมเพราะฉะนั้นงานทั้งหนักทั้งเหนื่อย ทั้งมีปัญหา ทั้งคิดเยอะแต่คุณก็ คุณก็ต้องอยู่บางทีก็หน่อยบางทีก็ดิ่งบางทีก็เหนื่อยกับความความที่คุณจะต้องรับภาระตรงส่วนนี้นะจ๊ะเหมือนเฝ้ารออยู่ตอนนี้เมื่อไหร่จะหลุดพ้นทันทีอะ เมื่อไหร่งานมันจะไปได้ดีเมื่อไหร่รายได้มันจะแบบพลิ้วไหวเหมือนที่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยอืมอารมณ์ประมาณนั้นนะคะไพ่ค่อนข้างจะบ่งบอกถึงครอบครัวมากกว่าสิ่งที่คุณต้องโฟกัสค่ะเรื่องความรักเนี่ยเหมือนเหมือนบางครั้งคุณอาจจะเคยมีความรักแต่ว่ามันเบรกพักมันหยุดนิ่งหรือตัวคุณเองเนี่ยก็เคยมีคนเก่าๆที่อยู่ในใจแต่ว่ามันเป็นคนที่เคยอยู่ในใจ โฟกัสเรื่องเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องส่วนตัวเรื่องความรับผิดชอบในหน้าที่ของคุณหนักมากแต่เรื่องความรักมองไม่เห็นถ้าคุณรักเขาชอบใคร King of Cup ยังบ่งบอกถึงความรักน่ะยังอยู่ตรงนั้นแหละ จะชอบใครก็ยังชอบอยู่ชื่นชมใครก็ยังชื่นชมอยู่แต่คุณจะทำอะไรกับมันไหมก็ไม่ทำแล้วปล่อยให้มันอยู่ในใจในความทรงจำปล่อยให้มันอยู่แบบนั้นปล่อยให้โชคชะตามันนำพาความรักใครอยากจะมาก็ก็มาใครอยากจะไปก็ไปไม่คิดจะดิ้นรนไม่คิดจะไขว่คว้าไม่คิดจะจะอยากทำอะไรกับความรักอีกแล้วเหมือนอาจจะโดนมาเยอะเจ็บมาแยะก็ได้ในเรื่องของความรักแต่บางสิ่งที่คุณยังทำใจไม่ได้คือการลืมคือการลืมใครสักคนที่ออกไปจากใจของคุณน่ะคุณยังทำไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะ เหมือนคุณเองเนี่ยมันรักแหละมันรักมันชอบแต่ก็มองถึงความสัมพันธ์ที่ถ้ารักเราชอบแล้วชีวิตเราดราม่าชีวิตเราไม่ได้มีความสุขกับความรักความสัมพันธ์นั้นก็เลยไม่รู้ว่าจะมีความรักนั้นไปเพื่ออะไร นะคะคิงถือถ้วยเนี่ยเป็นลักษณะของคิงผู้นิ่งเฉยคิงผู้ ผู้เก็บความรู้สึกเก่งบางทีคุณอาจจะไปแอบชอบใครไปแอบรักใครเขาแต่ว่าคุณเองก็เก็บงำไว้ในใจแล้วก็ไม่ได้คิดจะพัฒนาไม่ได้คิดจะไปต่ออะไรอย่างนี้นะคะความรู้สึกใหม่ๆกับคนเดิมๆมันเกิดขึ้นมามันยังลืมไม่ลงกับความสัมพันธ์แบบนี้ The Wheel of Fortune โอ้แม่เจ้าจะมีข่าวดีในเรื่องของการทำงานเข้ามานะคะอืมจะมีข่าวดีในเรื่องของการทำงาน เอ่ มันอาจจะเป็นทั้งข่าวดีทั้งข่าวร้ายก็ได้ในบางคนน่ะ อ้อข่าวดีสินะ โอเค อ่า ข่าวดีและข่าวร้ายผสมกันค่ะในเรื่องการทำงานเนาะชีวิตของคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องรักเป็นเรื่องหลักแล้วล่ะมองดูจากไพ่เมื่อวานมีคนมาพูดอยู่อาจารย์ใช่ไพ่มันออกมาตามลักษณะของสิ่งที่คุณเป็นนะตอนนี้เหมือนจิตใจของคุณถ้าคุณเชื่อมต่อกับไพ่ได้ จิตใจของคุณเป็นอย่างไรความนึกคิดหรือสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ยมันจะออกมาจากไพ่หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับความรักที่มันเคยมีอยู่อะใช่มันจบไปแล้วล่ะมันตายไปแล้วในความรู้สึกของเราไพ่มันไม่ได้เกิดการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักแต่คุณก็จะโฟกัสในเรื่องของการทำงานกำลังเริ่มต้นใหม่ balance จิตใจการพยายามเริ่มสิ่งเก่าๆแต่บางครั้งสิ่งเก่าๆยังกลับมารบกวนจิตใจของคุณอยู่มันเป็นความรู้สึกที่คิดคิดอยู่อยู่ๆคนเก่าก็เข้ามาอยู่ในหัวสมองเราซะงั้นอะไรแบบนี้อยู่ๆก็เอ้าหนูไม่เคยคิดถึงเขานานแล้วทำไมเรารู้สึกกลับมาคิดถึงเขาอีกอารมณ์ประมาณนี้คนเก่าอยู่ในใจไม่ได้ไปไหนเลยเขายังนั่งอยู่ตรงนั้นแหละเพียงแต่คุณยังทำใจให้ลืมไม่ได้แต่มันเจ็บน้อยลงมันไม่คิดมากเหมือนแต่ก่อนแล้วแหละเพียงแต่ว่าก็ยังไม่เคยลืมอ่ะไปดูเขา ที่เขานิ่งเฉยค่ะคนที่คุณรักคนที่คุณมีประเด็นแล้วกันคนที่คุณมีประเด็นคุณมีปัญหาด้วยเนี่ยคนที่บางคนอาจจะเกิดการทะเลาะกันไปคนนี้บางคนอาจจะเป็นครอบครัวกันก็ได้นะคะไพ่บ่งบอกถึงแบบนั้นมาดูซิว่าที่เขานิ่งที่เขาเงียบที่เขาเฉยเนี่ยเป็นเพราะอะไร แล้วตอนนี้เขามองคุณยังไง ที่เขานิ่งที่เขาเฉย ทำไมเขาถึงนิ่งเฉย มันบ่งบอกถึงอะไร โอ้ช่วงนี้เขาก็มีการงานโอ้เดี๋ยวเพลอค่ะคุณอาจจะดีลกับโอ้โห คุณอาจจะดีลกับ ราศีเมษอ่าราศีเมษ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ที่เขานิ่งที่เขาเฉยเหรอคนคนนี้ควบคุมตัวเองได้ดีนะคะเป็นคนชอบสั่งเป็นคนชอบ control เป็นเจ้าขุนมูลนายทีเดียวระดับใหญ่โตบางคนแบบก็ทำงานระดับใหญ่อะเออ อืมบางคนทำงานกับองค์กรต่างประเทศทำงานกับต่างชาติเช่นบริษัท บริษัทญี่ปุ่นบริษัทเกาหลีอารมณ์ประมาณนี้คนคนนี้โฟกัสในเรื่องของตัวเองใช้สมองมากกว่าใช้ใจและเป็นคนตรงๆมีอีโก้เยอะมากนะคะคุณเดินจากเขามาแล้วนี่คุณเดินจากเขามา ที่เขานิ่งที่เขาเงียบที่เขาเฉยไม่ใช่เขาไม่รู้สึก ใช่แต่ทำไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกค่ะความรู้สึกของเขาคือมีความรู้สึกเหมือนคนอื่นแหละเจ็บเป็นทุกข์เป็นทรมานเป็นแต่ต้องตัด ตัดเรื่องบางเรื่องออกไปจากชีวิตตัดความไม่สำคัญเขาโฟกัสกับงานช่วงนี้งานของเขามีสิ่งที่ต้องแก้ไขงานที่ต้องเดินหน้าไปเออ นะคะที่เขานิ่งที่เขาเงียบ เขาคิดอะไร อ่า King of Cup ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบ ไม่ใช่ไม่รักค่ะ ไม่ใช่เขาไม่รัก ไม่ใช่ไม่เจ็บ ไม่ใช่ไม่รู้สึก แต่เขาสามารถควบคุมอารมณ์ ความรู้สึกของตัวเขาเองได้ดีนะ เหมือนคุณเหมือนกัน เหมือนตอนนี้คุณมีเหตุผลในการที่คุณไม่ทักเขา คุณรู้เหตุและผลเขาก็เหมือนกัน เขาก็มีเหตุผลของการเงียบ บางทีการเงียบเพื่อทำให้สถานการณ์ดีขึ้น คลี่คลายขึ้น หรือการเงียบมันบ่งบอกถึงการที่ อยู่ตรงนี้เราไม่มีความสุขคงเดินไปข้างหน้าดีกว่า เอ่อ ประมาณนั้นยุ่งอยู่นะ ยุ่งอยู่กับการทำงาน ยุ่งอยู่กับชีวิต ยุ่งอยู่กับธุระส่วนตัวของเขา อืม งานเยอะทีเดียว คนคนนี้เป็นคนโฟกัสงานนะ บ้างานเหมือนกันนะ บ้างานบ้าความสำเร็จ พอๆกับคุณเลย แล้วเขามองคุณเป็นคน เขาใส่สายตาเขา ตอนนี้ค่ะ เขามองคุณเป็นคนยังไง เขามองคุณ เขามองคุณเป็นคนขยันทำงานค่ะ เขาอาจจะคิดว่าคุณเองเนี่ยตอนเนี้ยที่ เขามองคุณเป็นคนยังไง มองคุณเป็นคนตรงๆ เป็นคนที่เดินหน้าในความสัมพันธ์ได้ดี หมายถึงอะไร หมายถึงแต่ก่อนเนี่ยเขาอาจจะมองถึงคุณเคยหยิบยื่นไมตรีหยิบยื่นโอกาสให้เขาเขาแล้วแหละ แต่เขามัวแต่ยุ่ง มัวแต่โฟกัสในสิ่งที่เขาเป็น หรือคุณสองคนน่ะอาจจะไม่เข้าอกเข้าใจกันในเรื่องบางสิ่งบางอย่าง เพราะการไม่พูดไม่คุยไหม เขามองคุณเป็นคนยังไง เขายังคิดถึงคุณอยู่ค่ะ ความรักของคุณอาจจะเป็นรักทางไกลแล้วก็อายุต่างกันก็ได้ เขามองคุณเป็นคนเด็ดเดี่ยวนะ เป็นคนที่มีความคิด ความคิดหรือการกระทำที่เด็ดเดี่ยว เหมือนคุณเนี่ย เหมือนเขามองคุณว่าเขาเคย เขาอาจจะเคยได้รับโอกาสอะไรจากคุณ เขาอาจจะเคยได้รับ แต่เขาไม่ได้เอาโอกาสนั้นไว้ และคุณก็เลยตัดสินใจที่จะเดินออกไปอย่างเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งอดทน ยอมหักเขาไม่ยอมงอเหมือนกัน เขาก็มองคุณว่าคุณเป็นคนขยันมาก เป็นคนขยัน เป็นคนเก่ง เขาคิดว่ายังไงซะ บางครั้งเนี่ย เขามองคุณว่าคุณเป็นคน ขยันทำงาน ขยันทำงานหาเงินสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองเขาชื่นชมอยู่นะ และเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่จิตใจเด็ดเดี่ยวและแน่แน่แน่วมาก ในการที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ บางครั้งเนี่ยเขาก็ยังรอคุณอยู่นะ เขายังรอคุณอยู่ ในความสัมพันธ์ในบางความสัมพันธ์ที่บางคนน่ะ เคย on on off off รักรักเลิกเลิกเคยไปไปกลับกลับหลายๆครั้งหลายๆรอบ ครั้งเนี้ยเขาก็ยังคงรอคอยคุณอยู่นะ เขายังนั่งรอคุณอยู่ที่เดิมเลย เขาก็เสียดายเสียใจเหมือนกันที่บางสิ่งบางอย่างมันทำมันเกิดการเข้าใจผิดก็ตาม หรือมันเกิดทำอะไรลับหลังก็ตาม หรือเกิดการไม่ซื่อสัตย์ก่อนก็ตามเนี่ย เขาเขามองคุณว่าคุณอาจจะกลับมา แต่วันนี้เขาเกิดความแน่ใจ เขาเกิดความแน่ใจรอนานมากแล้วอะ บางคนอาจจะสองปีสามปีแล้วอะไม่คุยกันเลยอะ อืม อาจจะรอแบบรอแล้วอะคิดว่าคุณจะกลับมาเหมือนเคย พอคุณไปหายไปแล้วคุณก็จะกลับมา เขารออยู่จนวินาทีนี้เขาอาจจะรับรู้แล้วอะคุณมีความแน่วแน่กับสิ่งที่คุณต้องการ คุณมีความแน่วแน่กับสิ่งที่คุณปรารถนาแล้ว คุณอาจจะมีคนคุยใหม่แล้ว หรือคุณอาจจะไม่กลับมาหาเขาอีกแล้ว ถ้าเขาเห็นคุณได้ในโลกตามตาม เฟซบุ๊ก ตาม ไลน์ ตามโพสต์อะไรของคุณก็ตาม สิ่งที่เขามองเห็นได้คือคุณ ไป ไม่กลับแล้ว แน่วแน่ที่จะไปขาดจากเขาโดยสิ้นเชิง แน่วแน่ในการทำงาน แน่วแน่หาความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณเป็นอย่างมาก เขามองคุณดีนะ ชื่นชม ชื่นชม เขาอยากกลับมาหาคุณไหมคะ เขาอยากกลับมาคุยกับคุณ เขาอยากกลับมาคุยกับคุณ ไหม อยากสิ อยาก ใช่ อยาก แต่เขารู้แหละ ว่า The Wheel of นี่ไง เขารอจักรวาล เขายังรออยู่ค่ะ ยังรอจริงๆ แล้วก็ถามว่าเขาอยากให้คุณกลับมาไหม อยากค่ะ อยากให้คุณกลับมาอยู่ในที่เดิมๆ ถ้าคุณกลับมา แต่เขาคงไม่ไม่ได้ take action อะไร ถ้าจะให้เขาง้อ เขาก็คงไม่กล้าง้อ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะรู้ตัวเขาเอง ว่าเขาอาจจะทำให้คุณได้ไม่เต็มที่กับความรักความสัมพันธ์นี้ เขาอาจจะเคยละเลยคุณ อาจจะไม่เคยสนใจคุณ แล้วบางสิ่งบางอย่างเขามองว่าความสัมพันธ์เราเนี้ย เขาให้คุณได้แค่มันมีขอบเขต มันมีขอบเขตจริงๆ บางทีมันอยู่ไกลกัน มันอยู่ไกลกันมากๆเลย เจอกันก็น้อย เวลาก็ไม่ค่อยมี ความชัดเจนก็ไม่ค่อยมีนะคะ เขาอยาก ยังอยากให้คุณกลับมาคุย อ่า ยังอยากให้คุณกลับมาอยู่ตรงนี้ เขารอจักรวาลค่ะ รอจักรวาลให้เหวี่ยงคุณกลับมาอีกครั้ง รอนานมากแล้วนะ ยังพูดอยากพูดคุยกับคุณ ใช่ อยากจะแชร์เรื่องเรื่องราวของชีวิต ความสำเร็จ ความสุข การงาน อะไรอย่างเงี้ย อืม เขาคิดกับคุณยังไงนะเวลานี้คะ The Sun Temperance เขาคิดยังไงกับคุณ โอ้ เขาคิดยังไงกับคุณเหรอ สิ่งที่เขามองเห็นเขาน้อยใจคุณนะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาคิดมากเกี่ยวกับคุณ บางคนน่ะ มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นนักร้องนักดนตรี เป็นยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ เขาเนี่ยเห็นคุณแบบดูโดดเด่น ดู ดูมีความฝัน ดูมีชีวิตที่ดี คุณเป็นคนสิ่งที่เขาคิดกับคุณเนี่ย แต่คุณ คุณอาจจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณอาจจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาคิดยังไงกับคุณ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่สดใส เก่ง ฉลาด นะคะ ทำได้แค่มอง ทำได้แค่มองความสำเร็จของคุณ ทำได้แค่มองคุณอยู่ห่างๆ นะคะ ไม่กล้าฝันแล้วด้วย ไม่กล้าจะวาดฝันว่าคุณจะกลับมาอยู่ตรงนี้ เพราะคุณอาจจะไปไกลเกินกว่าที่เขาจะเหนี่ยวรั้ง และคุณเขาคิดว่าคุณคงจะตัดขาดเขาโดยสิ้นเชิง แล้วด้วยซ้ำ ได้แต่ทำใจค่ะ ได้แต่ทำใจแล้วได้แต่เสียใจแล้วก็ทบทวนสิ่งที่เขาทำ กับคุณ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับคุณนะ อืม เขาทบทวนนะ เขาคิดนะ อืม เขาอาจจะคิดว่าตัวคุณเองอะช่วงเนี้ย ด้วยด้วยหน้าตาด้วยโปรไฟล์ด้วยด้วยด้วยสิ่งรอบข้างที่คุณมี หรือตัวเองที่คุณมีเนี่ย เช่นหน้าตา เช่นการงาน คุณคงมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกเยอะ สิ่งที่เขามองนะ คุณคงมีตัวเลือก คนมาจีบ คนเข้ามาขอโอกาสเยอะทีเดียวนะคะ มองแล้วได้แต่ทำใจ ได้แต่พยายามปิดกั้นความรู้สึกตัวเองทั้งที่เห็นแล้วก็คิดเยอะคิดมาก เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้ไหม อ่ะ ถามไปยัง เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณไหมคะ อยากเริ่มต้นไหม อยากสิ ใช่ อยากสิ ทำไมจะไม่อยาก อยากเริ่มมากเลย ใช่ แต่เขากลัวคุณนะ เขากลัวคุณ อยากเริ่มต้นใหม่ด้วยด้วยกันมาก แต่เขากลัวคุณ คุณเป็น คุณเป็นทั้งควีนถือดาบ อ่า ควีนถือ ควีนถือดาบ ควีนถือไม้เท้า The Star Knight ถือไม้เท้า คือ คือเหมือนกับว่าเขามองคุณว่าไปสุดลูกหูลูกตาแล้วอะ ไม่มีวันกลับมาแล้วอะลม เหมือนกับเขาคิดว่าคุณอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนเข้ามาเยอะแยะ มีตัวเลือกเยอะแยะ ทั้งเก่ง ทั้งสวย ทั้งรวย ทั้งเลิศขนาดนี้ คงจะมีคนเข้ามาเยอะแยะ หรือคุณอาจจะคุยกับใครคนอื่น เยอะแยะก็เป็นได้ จากที่เขามอง อืม ยาก ตัวเขาเองเขารู้ว่าความ ความรู้สึกของเขาเนี่ย มันยากจริงๆ เสียดายก็เสียดาย เสียดาย แล้วก็ยังเฝ้ารอคอย เฝ้ารอคอยวันที่คุณจะกลับมาอีกสักครั้ง วันที่จะได้พบปะพูดคุย อืม คุณเป็น คุณอาจจะเหมาะ คุณอาจจะมองดูเป็นคนที่แบบดูดีมากๆตอนนี้ พัฒนาการชีวิตการงานของคุณดีมากนะคะ โอเคไหม อ่ะ นี่คือความรู้สึกในใจของเขาที่เราส่องได้ณตอนนี้กับคุณ อ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ แอท ไอ เอ เอฟ เอ ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ